ตอนนี้มานั่งกินกาแฟกันนะคะค่ะเดี๋ยวมากินกาแฟด้วยกันค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นเรือค่ะค่ะจะไปไอคอนสยามนะคะค่ะเนี่ยค่ะขึ้นจากสะพานตากสินเนาะค่ะเนี่ยค่ะวิวบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่เห็น ต้องถ่ายวิดีโอทุกๆคนไหนเฮลพีด้าอยู่ไหน ฮัลโหลพี่ดู ลำยาวกำลังมานะคะน่ะโอ้โหคนอะไรเนาะเยอะแยะ ใช่ไหม
เรือยังไม่ออกนะคะค่ะแต่ก็คือถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆชมกันเนาะค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ก็เป็นเรือลากเด้อเนี่ยเด้อเนี่ยดูโอ้โหลากเรือยาวมากเลยไม่รู้ขนอะไร
แถวนี้นะค่ะก็มีตึก สูงๆเนาะเนี่ย แล้วก็มีเรือขนสินค้านี่ยาวมากเลยนะคะนี่เนาะบรรยากาศสวยงามค่ะ ตอนนี้เรือล่องแล้วเด้อค่ะเนี่ยค่ะเรือกำลังแล่นไป ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นโรงแรมแชงกรีลานะคะโอเรียนเต็ลนะคะก็อยู่ฝั่งด้านโน้นนะคะค่ะเนี่ยค่ะผู้โดยสารบนเรือค่ะก็เยอะอยู่นะคะค่ะตอนนี้กำลังแล่นไปนะคะค่ะก็คือจากสะพานตากสินไปไอคอนสยามนี่ใช้เวลาไม่เยอะนะคะเนี่ยจะถึงแล้วค่ะ เรือก็ล่องหลายลำเลยนะคะค่ะตอนนี้นะเรามาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินลงจากเรือกันนะคะเข้าไปด้านในกันนะคะเนี่ยค่ะตึกไอคอนสยามตัวเองก็เพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะโอ้โฮสวยงามค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้ลงจากเรือแล้วค่ะ
กินแบรนด์ไหมครับ สี่ห้าโมงช่วงพระอาทิตย์อ่อนๆอ่ะ ตรงไปที่ประตูห้าครับ
เข้ามาด้านในนะคะค่ะก็คือคนเยอะมากเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาคงมีแสดงงานเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะประดับประดาสวยงามมากเลยนะคะความตั้งใจก็คือจะไปกินกาแฟนั่นเองนะคะ
โอ้ย
ค่ะเนี่ยค่ะโอ้เนี่ยตรงนี้มีระฆังใหญ่ๆเลยนะคะคนคงจะมากราบไหว้ตรงนี้นะคะค่ะมีช้างเผือกด้วยค่ะเนี่ยค่ะสาธุสาธุขอให้ปังๆค่ะ
ว้าว
ใครอยากดื่มกาแฟให้หายง่วงค่ะมานั่งที่โต๊ะด้วยกันเลยนะคะตอนนี้เสิร์ฟกาแฟแล้วค่ะค่ะกาแฟน่าดื่มมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้กาแฟอร่อยนะคะค่ะก็คือแก้วหนึ่งนะคะก็อยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะคะเนี่ยค่ะน่าดื่มมากเลยอันเนี้ยค่ะมาดื่มด้วยกันนะคะ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะคะค่ะเนี่ยค่ะเราก็เข้าห้องน้ำโอ้โฮทำไมห้องน้ำเนี่ยมันอลังการขนาดนั้นคะเนี่ยค่ะเขาเพ้นท์สีนะคะสวยงามมากเลยนะคะโอ้ตื่นตาตื่นใจกับห้องน้ำค่ะไม่เคยเห็นห้องน้ำแบบนี้มาก่อนเลยนะคะห้องน้ำตรงนี้สวยจริงๆค่ะเนี่ยอื้อฮือดูสิเนี่ยตัวเองนะประทับใจมากเลยค่ะเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็เนี่ยค่ะจะเดินดูของกันนะคะค่ะค่ะตรงนี้ผ้าไหมสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยค่ะโอ้โฮตอนนี้กำลังถ่ายรูปกันนะคะค่ะตรงไอคอนสยามนี้นะคะก็เนี่ยค่ะจะมีเรือลำเล็กลำน้อยนะคะจำลองลงมาให้เราได้ถ่ายภาพสวยงามนะคะคุณลูกถ่ายภาพแล้วนะคะค่ะก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขอถ่ายภาพบ้างค่ะค่ะไว้เป็นที่ระลึกเนาะค่ะนานๆเราจะมาเมืองไทยทีหนึ่งนะคะเราก็จะต้องถ่ายภาพค่ะไขว้ขาซ้ายไขว้ขาขวาไม่ลงสักทีหนึ่งนะคะค่ะเนี่ยค่ะโอ้โฮได้ภาพสวยงามก็คือด้านหน้าตึกนะคะเขาจะมีงานของโดราเอมอนนะคะค่ะไม่แน่ใจว่าสะกดถูกหรือเปล่านะคะก็คือคนเยอะมากเลยเนี่ยก็เป็นหัวค่ำนะคะหัวค่ำเอ่อที่ตึกไอคอนสยามด้านหน้านะคะค่ะเนี่ยก็จะมีงานเนาะค่ะก็โดราเอมอนค่ะก็คือใครอยากจะเข้าไปนะคะต้องซื้อตั๋วค่ะซื้อตั๋วเข้าไปนะตอนนี้พวกเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะค่ะก็คือจะนั่งเรือข้ามฟากมาที่สะพานตากสินอีกนะค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้กำลังเดินลงเรือกันนะคะค่ะคนข้ามเรือนี้จำนวนเยอะมากเลยแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศเอ่อแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนนะคะค่ะตอนนี้ขึ้นเรือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะค่ะโอ้โฮวิวเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะค่ะเนี่ยค่ะค่ะตอนนี้เขาเปิดไฟกันแล้วเนาะตามตึกนะคะเนี่ยค่ะก็คือเป็นช่วงหัวค่ำนะคะค่ะก็ตอนนี้ค่ะเรือล่องแล้วนะคะเห็นเอ่อน้ำไหมคะค่ะน้ำค่ะก็คือเราเอ่อเนี่ยค่ะมีเรือนักท่องเที่ยวนะคะค่ะก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นเรือลำใหญ่เนี่ยทานอาหารยามค่ำคืนกันนะคะค่ะโอ้โฮบรรยากาศสวยงามมากนะคะค่ะเนี่ยตัวเองก็ได้ครั้งแรกที่ได้นั่งเรือไปไอคอนสยามนะคะค่ะเนี่ยมีเรือเล็กเรือน้อยค่ะล่องกันนะคะ โอ้โฮ สายน้ำนี่เชี่ยวมากเลยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ ตึกโรงแรมนะคะพวกนี้ค่ะ เขาก็เปิดไฟกันเนาะ ค่ะเนี่ยค่ะ อื้อฮือ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ก็คือให้ชมบรรยากาศท้องน้ำกันเนาะค่ะเนี่ย เวลาล่องเรือเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงนะคะ ค่ะ ก็คือตัวเองมาเมืองไทยก็ตื่นตาตื่นใจเนาะค่ะ คนที่อยู่เมืองไทยเขาก็แบบคงจะรู้สึกเฉยๆนะ แต่ก็คือเราก็นานๆมาทีนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้มาถึงสะพานตากสินแล้วเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปเนาะค่ะ ก็คือทำคลิปสั้นๆเองนะคะ ขอบคุณ